ลัคนาราศีกุมธันวาคมนี้ ดวงดีปังสุดส่งท้ายปลายปี งานเงินรักก็พุ่งพร้อมกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมและ Congratulation ครับ แสดงความยินดีด้วยครับ เดือนธันวาคมนี้ เป็นดวงเดือนที่ดวงดีส่งท้ายปลายปีอย่างยิ่งใหญ่ครับ เพราะอาจารย์เกรทเทวาเห็นแล้วครับ ดูนะครับ มีดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์โคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ ได้ณละอุดมเกณฑ์และเทวีโชคครับ ดูสิครับ โอ้โห ลุ่งพุ่งแรงแบบสุดๆ เงินงานความรักมาพร้อมกันโสภีปรีดาเป็นมงคลยิ่งนักอย่างแน่นอนนะครับ แม่ก็ยินดีด้วยกับชาวกุมครับ แต่จะบอกอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ดูแค่เรื่องเดียวนะครับ ดูเรื่องการเงินการงานโชคลาภนะครับ ความรัก บ้านครอบครัวที่ดิน ลูกบริวารสุขภาพและเลขนำโชคท้ายคลิปอีกด้วยล่ะครับแหมเพราะนั้นเมื่อพร้อมแล้วเรามาฟังเรื่องดีๆเลยนะครับ และถ้าเป็นข้อมูลที่ดีอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับนะหรือบางท่านฟังกันให้จบท้ายคลิปเลยนะ เพราะสิ่งที่คุณตามหาบางทีมันอยู่ในช่วงกลางช่วงท้ายคลิปครับ จะได้ฟังให้ตอบคำถามกันไปเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะเพราะฉะนั้นมาเริ่มกันเลยครับ ในเรื่องการเงินครับ การเงินนะครับ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีดาวการเงินเราเนี่ย จะได้ตำแหน่งอุดแต่ไปอยู่ในภพอริเนี่ย ไม่ใช่ไม่ได้นะ มันก็ยังได้อยู่ครับ แต่ต้องหนักไปทางแก้ปัญหาและก็เหนื่อยนะครับ ในช่วงตุลาพฤศจิกาที่ผ่านมานะครับ แต่สังเกตมุมดาวอื่นๆดีๆนะครับ โดยเฉพาะเสาร์กับราหูเราครับ เดินหน้าแล้วดาวเสาร์เห็นไหมทับตัวเราอยู่ เสาร์ราหูเป็นคู่มิตรกันมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลตอนนี้จะเริ่มมาแล้วนะครับ ต่อมาครับดาวอังคารดาวการงานเราเห็นไหมก็เป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคครับ อยู่ในภพกัมมะ เดี๋ยวพอหลังวันที่หกธันวาคมก็ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง การงานจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จปิดจ็อบปิดดีลได้งาน ได้ลูกค้าเพิ่ม ลูกค้าบอกต่อ มีจังหวะดีๆในเรื่องการงานครับ นี่ก็จะทำให้เราได้เงินไงเห็นไหมก็มาแล้วนะ และเสร็จแล้วครับวันที่ สิบหกธันวาคมอีกครับ เดี๋ยวดาวอาทิตย์ครับ จะได้ตำแหน่งเทวีโชคในเรือนลาภะ ลาภะก็โชคอยู่แล้วเทวีก็มาให้แบบเบิ้ลๆกันไปเลย อาทิตย์ก็หมายถึงปัตตนิหมายถึงแฟนก็ได้ แฟนคู่สายเปย์แฟนน่ารัก แฟนจัดให้ลูกค้าจัดให้หุ้นส่วนจัดให้ลูกค้าบอกต่อ ลูกค้าซื้อซ้ำลูกค้ารายใหญ่นี่เห็นไหมเพราะเทวีโชคอ่ะยิ่งถ้าได้กลุ่มที่เป็นผู้หญิงด้วย เพศหญิงก็จะเสริมได้เป็นอย่างดี มีเปอร์เซ็นต์จะซื้อมากกว่าผู้ชายนิดหน่อยแต่ว่าผู้ชายก็ขายดี แต่ให้เลือกระหว่างนัดลูกค้ามีผู้หญิงกับผู้ชายไปทางผู้หญิงก่อนได้เลย จะมีมุมแห่งความสำเร็จได้มากเลยนะครับ อ่าต่อมาครับวันที่ยี่สิบสองธันวาคมอีกครับ ดาวศุกร์ครับก็ย้ายเข้าสู่เรือนลาภะได้ณละอุดมเกณฑ์แปลว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ลาภปากอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมมีความสุขมีความสำเร็จ ดาวศุกร์ก็มาจากภพสุภะอีกแล้วและมาจากภพพันธุฮะได้บ้านได้รถเลขบ้านเลขรถออกนี่ได้เงินหมดเลยนะเห็นไหมแล้วเดี๋ยวดาวพุธมาอีกครับยี่สิบหกธันวาคมครับโอ้โหยิ่งปลายปียิ่งดีครับบอกเลยส่งท้ายปลายปีอย่างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆดาวพุธก็อยู่ในเรือนลาภะเจรจาก็เป็นลาภเป็นผล อะไรอย่างเงี้ยเจรจาดียิ่งใครทำสายคอนเทนต์ออนไลน์ไลฟ์สด นะครับปักตะกร้าอะไรอย่างนี้นะโอ้โหมากันคึกคักหรือบัญชีหรือเป็นนักพูดนักเขียนดารานักแสดงคิดพูดอ่านเขียนจะนำมาซึ่งโชคลาภอันยิ่งใหญ่เพราะได้อุดมเกณฑ์ เป็นยังไงบ้างครับฟังแล้วใจฟูเลยไหมครับเพราะฉะนั้น ให้รู้ไว้เลยว่า ถ้าช่วง นี้เออมันยังได้แต่ได้ไม่เต็มร้อย สู้ต่อไปทำต่อไปครับ นะแล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามธันวาคมมาดาวพระดาวการเงินก็ออกจากเรือนอริแล้วครับไปอยู่ในภพปุตตะอ่าก็จะมีสภาพที่ดีขึ้นถึงแม้จะถอยหลังพักองศาแต่ถ้าพักอยู่ในเรือนดีอย่างเงี้ยไม่ค่อยส่งผลเสียก็แค่ต้องเหนื่อยแล้วไม่เหนื่อยได้ไงครับเรามีทั้งเสาร์ทั้งราหู มาทับ ลัคนาเราเพราะนั้นเป็นจังหวะครับที่ดวงดาวหรือฟ้าบอกมาว่าถ้าคุณพร้อมสู้พร้อมลุยยังขยัน ไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะดาวอังคารคือกล้าแข็งขยันเนี่ยต้องมีนะครับถ้าขี้เกียจเงินทองก็ไม่มาก็ได้นะแสดงว่าการเงินการทองเนี่ยจะเกิดจากการงานครอบครัวคู่หุ้นส่วนความรักหรือเรียกว่ามาทุกทิศทุกทางเลยก็ได้ขอแค่เราตั้งใจลงมือทำอย่างเต็มที่นะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ แล้วก็ดูทรงแล้วก็คงต้องทำไปถึงสิ้นปีกันไปเลยเพราะดาวดีมาก นะครับบางคนอยากจะหยุดในยี่สิบห้าเนี่ยใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งหยุด ดูแล้วต้องไปหยุดเอาสามสิบ สามสิบเอ็ดนู่นเลยหรือถ้าไม่หยุดได้บางคนทำออนไลน์หรืองานมันรันได้ตลอดทำไปเลยครับดียาวลูกค้าจะเข้าอยู่ก็ได้ช่วงสามสิบเอ็ด หนึ่งมกราอะไรอย่างเงี้ยเพราะดาวมันไปดีช่วงปลายเดือนหลังสิบหกหลังยี่สิบธันวาคมไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับเห็นไหมเพราะนั้นเงินทองไหลมาเทมานะ ส่วนจะได้มากได้น้อยเนี่ยอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดาวตอนเกิดของท่านด้วยถ้าดาวตั้งรับเป็นดาวที่ดีดาวที่จรมา สามสี่ ดวงในภพลาภะอย่างเงี้ยสมมติมีดาวพฤหัสตั้งรับอย่างเงี้ยก็ยิ่งดีนะครับแต่ถ้ามีดาวเสาร์ดาวราหูตั้งรับแบบนี้ก็เหนื่อยกันหน่อยเห็นไหมแล้วก็ดาวตอนเกิดอีกอย่างเนี้ยถึงจะบอกได้ครบนะครับแต่ที่ทายเป็นภาพรวมดาวจรแปลว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะให้ทุกท่าน บูสู้ลุยตั้งใจทำงานงานเล็กงานใหญ่มีเข้ามาได้หมด ก็ตั้งใจนะเราจะได้เงินได้ทองก็จะมีเงินใช้ไปท่องไปเที่ยวปีใหม่เขาดาวได้หมดนะครับ อ่าทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภครับ อ่าก็เป็นดาวดวงเดียวกันคือดาวพฤหัสนะยิ่งหลังวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเข้าภพปุตตะเนี่ยจะมีโชคมีลาภ เกิดขึ้นได้ง่าย แต่แต่บางทีโชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคอย่างเดียวก็ได้หมายถึงทำและประสบความสำเร็จที่งานเป็นลาภก็แปลว่าได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ลูกค้ากลับมาได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่และประสบความสำเร็จ ก็ไปลุยทำได้เลยนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นยินดีด้วยนะครับดาวอังคารการงานเป็นลาภะแฟนก็เป็นลาภะโอ้โหแฟนให้โชคให้ลาภหรือเสี่ยงโชคซื้อกับผู้หญิงไว้ก่อนไหมเพราะดาวผู้หญิงเพศหญิงได้เทวีโชคในเรือนโชคลาภอะ หลังวันที่สิบหกไปแล้วอย่างเงี้ยมีเกณฑ์จะออกก็ได้อ่าดาวพุธดาวศุกร์อีกเห็นไหมอยู่ลาภะกันสี่ดวงอะ ไม่ปังได้ยังไงนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ให้รู้เลยว่าเออโชคลาภก็มีมากน้อยตามพื้นดวงหรือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองลงมือทำมาหากินประสบความสำเร็จแฟนคู่ให้โชค บ้าน เป็นลาภะเห็นไหมอ่าหลังวันที่ยี่สิบสองธันวาระวังเลขบ้านเลขรถออกหรือบางท่านก็ไปจองในงานมอเตอร์โชว์เริ่มแล้วจะได้บ้านได้รถใหม่ซื้อเป็นขวัญและกำลังใจได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ เปลี่ยนได้เลยครับเปลี่ยนแล้วดีครับในห้วงช่วงเวลานี้ นะเพราะนั้นดูแล้วชาวกุมช่วงนี้ ติดจรวดแล้วนะครับอ่าติดจรวดพุ่งทะยานไปข้างหน้าปังสุดส่งท้ายปลายปีเงินงานรักมาพร้อมกันเห็นไหมเพราะอะไรก็เพราะดาวการงานดาวอังคารก็อยู่ในเรือนลาภะดาวอาทิตย์ดาวคนรักก็อยู่ในเรือนลาภะ เห็นไหมอ่าโชคอีกก็มาได้อีกอ่ะเงินงานความรักโชคลาภเอ้าจัดเต็มครับยินดีด้วยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูในเจาะลึกในเรื่องการงานครับ การงานเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้ถึงยี่สิบแปดเนาะอ่าได้ตำแหน่ง ดาวอังคารสิเนาะอาจจะอยู่ถึงวันที่หกธันวาครับแถม สัปดาห์แรกของเดือนธันวาให้อีกหนึ่งอาทิตย์ ลงมือทำปิดจ็อบปิดดิวสมัครงานได้งาน นะครับการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง นะเพราะตอนนี้ก็จะมีดาวอังคารอาทิตย์พุธ นะอยู่กับเรือนการงานแล้วพอดาวการงานย้ายเนี่ยช่วงหกธันวาเห็นไหมก็ยังไปสถิตอยู่ในภพลาภะอยู่ในบ้านดาวพฤหัสแสดงว่าต้องใช้องค์ความรู้มากขึ้นศึกษาหาความรู้มากขึ้นเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นและยิ่งดาวอาทิตย์อีกเป็นดาวใหญ่โตสุดๆเนี่ยก็มาอยู่ร่วมกันเป็นเทวีโชคก็มีสิทธิ์จะได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่และประสบความสำเร็จ เสร็จแล้ววันที่ยี่สิบสองธันวาครับ ดาวศุกร์ร่วมดาวอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นงานชัดเจนถ้าเราปากหวานเจรจาดีเราก็รับงานรับเงินดีครับมากันเพียบอย่างแน่นอนทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ นะครับเปิดตลาดใหม่ อ่าหรืองานประจำทำแล้วดูมีผลงานได้งานดีได้งานถูกใจ การค้าการขายการตลาดออนไลน์โซเชียลทำได้หมด นะครับเป็นจังหวะที่จะ งานรุ่งพุ่งกระฉูดพูดอย่างนี้ก็ว่าได้นะ นะแล้วเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกธันวาอีกดาวพุธก็มาเสริมอีกก็พูดจาเจรจาให้ฉับไวคล่องแคล่วรวดเร็วเหอะนะถ้าลีลาอืดอาดโลเลก็อดเหมือนกันนะเพราะอังคารกับพุธก็เป็นคู่วิวาทะอังคารอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็คู่ศัตรูอ่าก็จะมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างแหละแต่ดูนะครับดาวพฤหัสเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามธันวาคมก็มาเล็งอีกดวงหนึ่งโอ้โหมันเหมือน เจิดจรัสนะผมดูแล้วยังไงก็ก็ดี นะครับดีทั้งเดือนพฤศจิกาและเดือนธันวาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ รีบลุยรีบทำนะอันนี้ผมบอกก่อนเลยเพราะผมเห็นดาวในเดือนมกราคมแล้วเดี๋ยวดาวการงานจะไปอยู่ในเรือนวินาศครับ ถ้าไม่รีบทำตอนนี้ไปทำมกราไม่ทันนะครับ ต้องรีบทำแต่ตอนนี้เลยนะจะได้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กันไปเลยอ่าพูดอย่างนี้เลยนะหรือดาวอังคารมาจากเรือนสหัชชะด้วยสหัชชะแปลว่าเดินทางสื่อสารเจรจาติดต่อ connection ต่างๆเห็นไหมก็ต้องไปพบไปคุยไปลุยไปติดต่อเยอะๆครับก็จะยิ่งดีได้งานได้เงินเห็นไหมเอากันให้ครบกันไปเลยนะแล้วก็ต้องฝากอย่างนี้นะครับว่าเวลาผมดูดวงอันนี้เป็นดาวจรเนาะแต่ถ้าทายดวงในเรื่อง ในเรื่อง การทำงานหรืออาชีพที่ถูกโฉลกกับคุณเนี่ย เหมือนกับคุณผู้หญิงท่านนี้ครับดูกับอาจารย์แม่นมากเหมือนตาเห็นเหมือนเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจผมเป็นได้เลยนะงานเนี่ยจะบอกเลยว่าเหมาะกับงานระยะสั้นระยะยาว งานสายวิชาการสายประสบการณ์งานเกี่ยวกับต่างประเทศอ่าหรืองานประเภทใช้แรงใช้กำลังอาหารของกินโอ้โหมีบอกกันครบช่วงไหนควรทำช่วงไหนควรหยุดช่วงไหนควรลุยเนี่ยอดีตปัจจุบันอนาคตนี่ดูกันละเอียดเลยนะเพราะนั้นถ้าอยากได้อย่างนี้ไม่ยากครับก็จองมาได้เช่นเดียวกันนะครับยินดีดูเจาะลึกเรื่องงานจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเสียเงินเสียเวลาแล้วจะได้รู้จังหวะอีกจังหวะไหนควรจะลุยจังหวะไหนควรชะลอบอกได้หมดเลยนะครับนะเพราะนั้นมาดูกันได้นะครับ ต่อมาครับเรื่องความรักนี่แหละดูแล้ว มันดีสุดๆดีต่อใจนะครับ ก็ดูสิครับดาวอาทิตย์ ตอนนี้ถึงวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ยอยู่ในเรือนกัมมะโอ้โหก็ช่วยเหลือเกื้อกูลในงานถึงแม้จะมีขัดขัดกันบ้างแหละไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวพอหลังสิบหกธันวาไปถึงกลางเดือนมกราเป็นเทวีโชคอ่ะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อย่างเงี้ย เห็นไหมคอยสนับสนุนเกื้อกูล support หรือจะให้ของขวัญวันปีใหม่เราก็ได้หมดเลยนะครับ นาทีนี้ดีสุดๆเออบอกเลยเพราะนั้นพูดจากันดีๆดูแลกันดีๆมาแน่นอนหรือบางคนคนโสดก็เจอฉลองปีใหม่มีคนมาเข้าดาวด้วยโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้อโลลี่แล้ว ก็เป็นไปได้เออจังหวะนี้นะเพราะนั้นก็ออกไปพบปะผู้คนเฉิดฉายบ้างนะก็จะได้พบแต่สิ่งดีๆนะความรักมีเกณฑ์สุขสมหวัง นะดั่งใจหมายครับแม่นั้นยินดีด้วยนะครับหรือเขาจะพาไปเที่ยวต่างแดนต่างประเทศเพราะอย่าลืมว่าตรงราศีธนูภพลาภะเนี่ยเป็นราศีที่เกี่ยวกับการต่างประเทศครับเวลาดาวคู่ไปอยู่ก็คู่พาไปเที่ยวต่างประเทศแล้วดวงเราอะชาวกุมครับราหูนี่ก็ดาวต่างประเทศเราเป็นธาตุลมมันไม่ค่อยอยู่นิ่งอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าจะได้ไปต่างประเทศหรือส่งออกนำเข้าอะไรกันดีลก็ต่างประเทศช่วงนี้แฟนด้วยตัวเราเองด้วยโอ้ทำไปเลยครับเงินเข้าแบบมหาศาลรวยอู้ฟู่อย่างแน่นอน อ่าเพราะนั้นเรื่องความรักดีถึงแม้ดาวอังคารจะมาขัดแย้งกันบ้างก็ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ก็แค่นั้นนะแต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ด้วยกันลิ้นกับฟันเห็นไหมแยกกันไม่ได้นิดเดียวหรือพูดจากันดีๆไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเออหรือระวังเขาจะซุ่มซ่ามชนโต๊ะชนเก้าอี้ก็ได้นะเพราะดาวเขาจะไปเจอคู่ศัตรูก็ดูแลเขาดีๆก็แล้วกันนะครับ อ่าทีนี้มาดูในเรื่องครอบครัว ครอบครัวภพพันธุครับต้องดูดาวศุกร์ก่อนเลยดาวศุกร์อยู่ภพกัมมะ ถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกาเห็นไหมก็เนี่ยก็จะย้ายแล้วแล้วเสร็จแล้วไปเข้าแหละดาวศุกร์ไปเข้าภพลาภะได้ทั้งตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องฟันโฉงเฉงแล้วก็ได้อีกหนึ่งตำแหน่งก็ณละอุดมเกณฑ์โอ้โหมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถ คุยกับคนที่บ้านแล้ว happy มีความสุขเฉลิมฉลองกินเที่ยวปาร์ตี้โอ้โหได้หมดเลย นะครับหรือพาไปต่างประเทศ อ่าหรือเลขบ้านเลขรถออกอ่าถ้ามีหลายคันก็เอาคันที่สวยๆเช่นรถเก๋งรถซีดานไม่ใช่รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะหรือบ้านมีสองหลังหลังนี้ดูสวยกว่าใหม่กว่าเอาหลังนี้เลย เนี่ยได้หรือคนในครอบครัวจะเปย์เราหนักมากพ่อแม่ญาติพี่น้องไปคุยหรือใครทำธุรกิจ Family Business โอ้โหยิ่งดีธุรกิจครอบครัวจะเจริญรุดหน้าก้าวไกล อ่าขับรถอะไรก็ดูดีไปหมดเออดูแล้วมันไปได้เลยนะแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะ เอาละทีนี้ก็คงเป็นแนวทางไปเลยนะบ้านรถ โดดเด่นทั้งเดือน อ่าหรือได้สองตำแหน่งเนี่ยมันจะถูกสองเด้งเฮงสองต่อก็ได้อะไรแบบนี้หรือเขาออกให้เขาช่วยหรือมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ อ่าต่อมาครับในเรื่องของสุขภาพครับ โอ้โหดาวราหูเป็นเกษตราธิบดีดาวพระไหก็ออกจากเรือนอลิอีกโอ้โหดูแล้วแข็งแรงปลอดภัยนะ ไม่ได้มีเพศภัยอันตรายใดๆหรือหมายถึงอะไรดาวเกตแล้วกันอะอยู่ในเรือนสัตว์ชะแปลว่าจะได้เจอเพื่อนสายบุญ อ่าหรือได้เดินทางไปทำบุญฉลองปีใหม่ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะครับหรือจะได้พบสิ่งอะไรที่มัน เป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะเออจากการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับจะดูแล้วก็ปลอดภัยแหละนะ ก็ยินดีด้วยครับดวงกำลังมาดีนะก็ลงมือทำให้เต็มที่นะครับและใครที่ฟังอยู่ตรงนี้บอกเอ๊ะดูดวงดีไหมปีหน้าชีวิตจะเป็นเช่นไรอาจารย์เกตเทวาไปที่ปรึกษาได้ครับอย่างคุณท่านนี้ครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวงแม่นมากพูดจาดีฟังแล้วสบายใจสุดๆถึงแม้บางช่วงดวงไม่ค่อยดีแต่อาจารย์ให้คำแนะนำแบบเข้าใจง่ายคุยสนุกมีพลังบวกตลอดเวลาเลยค่ะเหมือนได้ทั้งกำลังกายกำลังใจขอบคุณมากค่ะดูดวงกับอาจารย์เกตแล้วละเอียดมากไม่เร่งไม่รีบให้สีนำโชคเลขนำโชคด้วยค่ะบอกละเอียดยิบอ่าเพราะนั้นถ้าใครอยากได้ก็จองมาได้เลย แอดไลน์ แอดไซน์เกตหกห้าแล้วก็ค่าครูปีนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นถ้าไม่ติดอะไรพร้อมก็จองมาดูได้เลยนะมาวางแผนชีวิตกันนะครับ อ่าและสุดท้ายท้ายสุดเลขนำโชคครับห้าหนึ่งศูนย์สองครับขอให้ชาวกูมีเฮงรวยๆครับ อ่าแล้วก็ท่านนี้ก็มาดูอีกแล้วครับดูแล้วรู้สึกดีมากๆทำนายละเอียดทุกเหตุการณ์ดวงดาวตั้งแต่ตอนเกิดจนถึงอนาคตแนะนำทางที่จะร่ำรวยบอกวันฤกษ์ดีหรือวันควรเลี่ยงให้ข้อควรระวังแถมบอกสีกับตัวเลขมงคลให้อีกมองว่าคุ้มค่าเกินราคาไปมากๆก็แสดงว่าที่ดูค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยคุ้มครับเพราะนั้นก็จองมาได้เลยได้ทั้งความบันเทิงข้อคิดแนวทางที่ดีอ่าเพราะนั้นใครอยากดูจองมาหรือฟังต่อครับจะมีบอกว่า ดูลึกดูละเอียดได้มากน้อยแค่ไหนหรือชีวิตคนคนหนึ่งมีความเป็นไปได้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านแบบผมคำนวณให้แล้วไปฟังได้เลยอ่าและอยากได้ภาพดวงไหมครับจะได้รู้ว่าเราลัคนาอะไรแม่นยำมากขึ้นมีสีมงคลให้ไปฟังต่อให้จบเลยครับทำตามนี้ได้ภาพดวงดีๆแน่นอนครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ
ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับ